ทุนมนุษย์ที่เรามีวันนี้สามารถพัฒนาได้ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ สามารถที่จะดึงเขาออกนอกกรอบความคิดเดิมๆได้ สร้าง mindset ใหม่ สร้าง positive thinking ความคิดเชิงบวกให้เขาได้ ซึ่งมันจะนำไปสู่องค์กรที่เข้มแข็งยั่งยืนจริงๆ ทุกเรื่องครับ ใช้คนขับเคลื่อนหมด น้ำสูญเสีย water safety plan เป้าหมายต่างๆ ใช้คนขับเคลื่อน ถ้าคนไม่รู้จักเป้าหมายตัวเอง ถ้าคนไม่รู้จักวิธีที่จะเดินไปสู่เป้าหมายกพยังมืดอยู่ แต่วันนี้สิ่งที่พวกเราได้ทำร่วมกันเขาเรียกว่าการสร้าง talent ครับ สร้างคนคนเก่งคนมีความสุขในการทำงาน เติม KSA K ก็คือเรื่องของ knowledge S ก็คือ skill A ก็คือ ability ความสามารถ 3 ส่วนนี้ถ้าถูกรวมเข้าไปแล้วก็นำมาใช้ได้จริง วันนี้องค์กรเราประสบความสำเร็จและยั่งยืนแน่นอน
บนทางเดิน อาจไม่มีทางไหนมุ่งไปดวงดาว ที่ส่องสกาวบนนภา และคนที่เดินดินทุกๆคน ก็รู้ว่ามันไกลเกิน ที่คนจะก้าวไป ในความเป็นจริง เส้นทางบนดินนั้นก็มีดวงดาว ที่ส่องสกาวอยู่ไม่ไกล และตัวฉันคนหนึ่งที่ต้องการจะก้าวไป ฉันมั่นใจ ว่าคงไม่ยากเกิน เพราะฉัน นั้นต้องการมีเสี้ยวนาที ที่ยิ่งใหญ่ ให้ใจจดไว้ นานเท่านาน อยากจะได้ภูมิใจ ที่มือฉันเคยได้เอื้อมผ่านได้เก็บดาว ที่แสนไกล โดยตัวฉันเอง คน บางคนอาจจะมีใจท้อแค่ตรงกลางทาง หมดความหวัง ในหัวใจ แต่มีฉันคนหนึ่งที่ยังคง จะก้าวไป ฉันมั่นใจ กับทางที่เลือกเดิน เพราะฉัน นั้นต้องการมีเสี้ยวนาที ที่ยิ่งใหญ่ ให้ใจจดไว้ นานเท่านาน อยากจะได้ภูมิใจ ที่มือฉันเคยได้เอื้อมผ่านได้เก็บดาว ที่แสนไกล โดยตัวฉันเอง
นโยบายน้ำประปาสะอาดดื่มได้เป็นนโยบายเรือธงของท่านอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพ่วงอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพรรคเดียวกับท่านสสอลงกตนะคะ ท่านก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนนั้นสามารถเข้าถึงน้ำสะอาดดื่มได้ แล้วก็เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของพี่น้องประชาชนนะคะ สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชน
ฉัน นั้นต้องการเขียนตำนานให้หัวใจ เพื่อจำจดไว้ นานเท่านาน สิ่งที่ฉันทำไป จะเป็นเส้นทางให้ข้ามผ่านสู่จุดหมายที่ตั้งใจ ด้วยตัวฉันเอง